ผมมี 2 เมนูเด็ดมาแจกครับ ก็คือเมนูชาเขียวแล้วก็ชาไทยครับ ส่วนวิธีการทำจะเป็นยังไงทำพร้อมอมในคลิปนี้ไปด้วยกันเลยครับ วัตถุดิบในวันนี้ที่ใช้นะครับ อย่างแรกเลยครับขาดไม่ได้ก็คือข้นจืดนกเหยี่ยว Falcon เอ็กตร้าครับ ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ ให้สังเกตคำว่าเอ็กตร้านะครับ ตัวนี้ทำออกมาเพื่อไม่ให้กลบกลิ่นชาและกาแฟครับ และหลังจากใส่ในเครื่องดื่มเนี่ยครับจะมีความเข้มข้นกลมกล่อมแล้วก็ความหวานมันด้วยนั่นเองครับ ตัวนี้นะครับ และวัตถุดิบต่อมาครับจะเป็นก็คือข้นหวานนกเหยี่ยว Falcon ครับ และวันนี้ครับ2สูตรที่ผมจะใช้ครับก็คือตัวชาไทย หรือคนไทยติดปากเรียกว่าชาเย็นนั่นเองครับ และตัวนี้ครับก็จะเป็นตัวชาเขียวครับ ซึ่งสูตรในการทำเดี๋ยวเราจะมาสกัดชากันก่อนเลยครับ ขั้นตอนแรกครับเราจะใส่ผงชาลงไปก่อนเลยครับ เราก็จะใช้ชาประมาณ 2 ช้อนโต๊ะแบบนี้นะครับ ส่วนวันนี้ผมจะใช้วิธีการสกัดผ่านเครื่องชงกาแฟครับ ขั้นตอนนี้จะเป็นการบ่มชานะครับ ให้ตัวชาครับมีการคลายตัวก่อนนะครับ หลังจากนั้นครับรอประมาณสัก 10 วินาทีครับ พอตัวชาเนี่ยครับมีการอมน้ำอย่างเต็มที่แล้วนะครับ เราก็จะมีการสกัดครั้งที่ 2 ครับ แบบนี้เลยครับ ซึ่งปริมาณที่เราใช้ในวันนี้นะครับ จะอยู่ที่ราวๆประมาณ 2 ออนซ์นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องอยู่กับสูตรของเพื่อนๆด้วยนะครับ ว่าใช้แก้วขนาดกี่ออนซ์ครับ ถ้าเกิดใช้แก้วขนาด 22 ออนซ์อาจจะต้องใช้ตัวปริมาณชาที่มากขึ้นเป็น 75 ml นะครับ นี่ครับ หลังจากนั้นครับเราจะมาใส่ตัวข้นหวานนกเหยี่ยว Falcon ก่อนนะครับ ปริมาณที่เราใช้นะครับจะอยู่ที่ 45 ml นะครับ และวันนี้ผมใช้แพ็กเกจของข้นหวานนะครับที่เป็นขนาด 2 กิโลครับ แพ็กเกจเนี้ยเหมาะกับผู้ประกอบการแบบเราๆครับ คุ้มค่าประหยัดกว่านะครับ ใส่ข้นหวานลงไปก่อนครับ หลังจากนั้นนะครับ พอตัวข้นหวานเราละลายเข้ากันดีแล้วนะครับ เราจะมาใช้ตัวข้นจืดนกเหยี่ยว Falcon เอ็กตร้าครับนี่เลย ปริมาณอยู่ที่ 45 ml เท่ากันนะครับ อัตราส่วนก็คือ 1 ต่อ 1 เลยนะ แล้วก็เทลงไปเลยครับ ซึ่งข้อดีของตัวข้นจืดตัวนี้บอกให้เลยว่าเขาเป็นผู้ผลิตเดียวกับนมโฟโมด้วยครับ ฉะนั้นจึงมั่นใจได้เลยเรื่องของคุณภาพของผลิตภัณฑ์นะครับ และสิ่งที่ผมชอบมากตัวนี้ก็คือว่าไม่ทำออกมาแล้วกลบกลิ่นชาและกาแฟด้วย ฉะนั้นใช้ในปริมาณ 40 50 60 ml กลิ่นชาก็ยังชัดเจนและครบอยู่เหมือนเดิมครับ หลังจากนั้นครับก็เตรียมน้ำแข็งครับใส่แก้ว 16 ออนซ์แบบนี้เลยครับ แล้วเราก็เทลงไปได้เลยครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าสีสันคือแบบสวยงามมากๆเลยครับ ส่วนใครครับที่เสิร์ฟแบบไม่มีฟองนมเนาะเราก็สามารถที่จะคนให้เครื่องดื่มเย็นครับ แล้วก็เติมน้ำแข็งมันก็จะขึ้นมาเต็มแก้วครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากตกแต่งเครื่องดื่มให้น่าทานยิ่งขึ้นครับ มีผลิตภัณฑ์นมครับสำหรับตีฟองของ Falcon ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วก็ชอบมากเลย ซึ่งจะเห็นในหลายๆคลิปของผมที่ใช้ตัวนี้ในการตกแต่งเครื่องดื่มครับ แล้วก็เอาไปแช่เย็นจัดนะครับ แล้วก็ใส่ pitcher ไว้ แล้วก็ใช้เครื่องตีฟองครับตีแบบนี้ได้เลย นี่ครับแล้วก็ตีฟองขึ้นมาแบบนี้เลยครับนี่จะเห็นว่าตัวฟองเนี่ยครับสามารถที่จะขึ้นฟูได้เร็วมากๆเลยครับหลังจากที่เราตีฟองไปสักพักครับตัวฟองครับก็จะเนียนนุ่มครับแล้วก็คงรูปได้นานถึง15นาทีเลยครับหลังจากนั้นเราก็จะมาเทตัวโฟมนมครับลงไปเลยนี่ครับต้องบอกเลยว่าฟองแบบเหนียวนุ่มมากๆนะครับเราก็จะได้ชาเขียวครับที่มีความน่าทานมากเลยสุดท้ายเนาะใครอยากตกแต่งเพิ่มเติมผมแนะนำเป็นใช้แบบผงมัทฉะก็ได้ครับในการโรยตกแต่งสักเล็กน้อยแบบนี้ครับตัวเครื่องดื่มชาเขียวนมของเราก็มีความน่าทานแบบสุดๆเลยครับ เมนูที่2ครับก็คือเมนูชาไทยครับหรือคนไทยเรียกติดปากว่าเป็นชาเย็นนั่นเองครับสูตรที่ใช้ในวันนี้ก็คือเหมือนกันเลยนะครับผมจะใช้ผงชาไทยครับอยู่ที่2ช้อนโต๊ะครับแล้วก็จะเอาไปเข้าเครื่องสกัดครับ หลังจากที่ได้น้ำชาแล้วครับเราก็จะมาทำส่วนของเครื่องดื่มครับก็คือใส่ข้นหวานนกเหยี่ยว Falcon ประมาณ 1.5 ออนซ์ครับหรือว่า 45 ml นั่นเองครับคนให้ละลายเข้ากันครับ หลังจากนั้นครับก็ใส่ตัวข้นจืดนกเหยี่ยว Falcon เอ็กตร้าครับ 1.5 ออนซ์ครับ เหมือนเดิมครับใส่น้ำแข็งลงแก้ว 16 ออนซ์ครับแล้วก็เทลงไปในแก้วของเราได้เลยครับจะได้ตัวชาไทยครับที่ต้องบอกว่าคงเอกลักษณ์ของความเป็นชาเย็นได้เป็นอย่างดีครับแล้วก็ใส่ฟองนมครับถ้าเกิดใครอยากจะเพิ่มความเป็นท็อปปิ้งนะครับของฟองนมลงไปนะครับก็เสร็จแล้วครับสำหรับเมนูชาไทยที่เข้มข้นหวานมันแบบไทยสไตล์นั่นเองครับ ต้องบอกว่าตัวนี้คือหวานมันกลมกล่อมมากๆเลยครับ นี่แหละเมนูชาไทยครับที่ขายดีมากๆเลยครับใครอยากทำตามโอมในคลิปนี้นะครับสามารถหาซื้อตัวนี้นะครับได้ตามร้านขายอุปกรณ์เครื่องดื่มเบเกอรี่ชั้นนำทั่วประเทศครับและสามารถหาซื้อได้ตามแมคโครทุกสาขาครับและเขายังมีทั้งหมด2ขนาดนะครับกล่อง 1,000 มิลลิลิตรครับซึ่งต้องบอกว่าผู้ประกอบการก็จะชอบใช้ตัวนี้เพราะว่าคุ้มค่าและก็ประหยัดมากครับส่วนใครอยากลองซื้อทดลองเป็นแบบกระป๋องครับก็จะมีกระป๋องขนาด374 มิลลิลิตรเช่นกันนะครับและใครครับที่ชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจกสูตรดีๆจากรายการ Easy Coffee ครับสำหรับ EP นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและพบกัน EP หน้าครับ